สถานีตำรวจด่านทับตะโกราชบุรีแถลงข่าวเตรียมจัดงานทอล์กโชว์ครอบครัวสุขสันต์ห่างไกลยาเสพติดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายจำเริญ พลอยศรีประธานเครือข่ายบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัดร่วมกับสภอ.ด่านทับตะโกนำโดยพลตำรวจเอกธีรภูมิ ธุรกิจผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรด่านทับตะโกร่วมแถลงข่าวจัดทอล์กโชว์ครอบครัวสุขสันต์ห่างไกลยาเสพติดณห้องประชุมโรงแรมโกลเด้นซิตี้ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีซึ่งในการจัดงานจะจัดแสดงในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีณห้องประชุมราชาวดีโรงแรมโกลเด้นซิตี้วัตถุประสงค์ในการจัดงานเพื่อจัดหาทุนทรัพย์สนับสนุนดำเนินโครงการเพื่อจัดตั้งกองทุนปราบปรามอาชญากรรมยาเสพติดตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์และพัฒนาโรงพักให้ประชาชนที่มาติดต่องานราชการและเพื่อเป็นกองทุนสวัสดิการให้กับกำลังพลชั้นผู้น้อยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานภายในงานจะเชิญนักพูดฝีปากเอกที่มีชื่อเสียงระดับประเทศคืออาจารย์จตุพลชมพูนิชและทีมงานตลกคณะโจ๊กสยามซึ่งมาทำการแสดงนอกจากนี้ยังได้มีการจำหน่ายบัตรทอล์กโชว์จะมีพนักงานอาสาสมัครของสถานีตำรวจด่านทับตะโกออกไปจำหน่ายบัตรในพื้นที่จังหวัดราชบุรีทั้งนี้จะไม่มีการแอบอ้างหรือขู่บังคับในการรับเงินบริจาคเรี่ยไรแต่อย่างใดอาสาสมัครที่ออกไปจำหน่ายบัตรจะต้องติดบัตรติดตัวทุกครั้งเพื่อแสดงให้เห็นเด่นชัดโดยผู้กำกับด่านทับตะโกจะเป็นผู้ออกบัตรพร้อมลายเซ็นหากมีอาสาสมัครท่านใดทำผิดทุกกรณีให้ติดต่อไปที่สถานีตำรวจภูธรด่านทับตะโกเบอร์โทร ศูนย์ สาม สอง สอง หก ห้า หนึ่ง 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 ต่อ ศูนย์ หรือฝ่ายประสานงานโทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก ศูนย์ ห้า แปด สี่ สอง จะมีการดำเนินการอย่างเด็ดขาด
สถานีตำรวจภูธรด่านทับตะโก และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็ในส่วนของผมนะครับ ก็ผมมาดำรงตำแหน่งผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรด่านทับตะโกได้ประมาณสามเดือนเศษนะครับ ก็อย่างที่ท่านประธานว่านะครับ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ย มันขาดแคลนไปหมดนะครับเพราะมันเป็นโรงพักระดับตำบลนะครับ ก็ได้มาปรึกษาหารือลงมติกันเพื่อหาหาทุนหาเงินเพื่อมาสร้างและมาเติมเต็มในส่วนที่ขาดเหลือนะครับก็ก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับ งานการจัดงานครั้งนี้นะครับถ้าไม่มีการที่จะไปยัดบัตรหรือไปขู่บังคับขู่เข็นนะครับก็คือได้ตกลงกันไว้เป็นที่ชัดเจนแล้วว่า ให้กระทำโดยความสมัครใจของผู้ที่จะเข้าชมผู้ที่จะซื้อบัตรนะครับ แต่ถ้าพี่น้องสื่อมวลชนได้ได้กระแสว่ามีใครเข้าไปยัดเยียดไปขู่บังคับขู่เข็นช่วยกระซิบบอกผมหรือช่วยกระซิบบอกทีมงานนะครับ ผมจะดำเนินการทางกฎหมายทุกคนนะครับ ก็ขอฝากด้วยฝากสื่อมวลชนและฝากทีมงานด้วยนะครับอย่าห้ามไปขู่เข็นบังคับขู่เข็นโดยเด็ดขาดนะครับ ก็ขอฝากเบื้องต้นไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
รายละเอียดเผื่อจะมีอะไรข้องใจในส่วนไหน สามารถที่จะซักถามได้เลยครับ ขอเชิญเลยครับ นะถ้ามีเชิญเลยนะฮะเผื่อจะมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมนะครับ
ห้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็ต่อด้วยศูนย์ก็จะมีจัดเจ้าหน้าที่เราไว้รอ
ขออนุญาตอีกนิดนึงนะฮะว่าเขา ซื้อบัตรไม่ทันเนี่ยหน้างานมีจำหน่ายนะ
นะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยรายการใหญ่ๆเนี่ยเราจะ ทำโล่หรือใบประกาศมอบให้กับผู้มีเกียรติ แต่ว่างานนี้เราเราไม่ทำครับ ตัวนี้จะมีรายละเอียดมอบให้กับทางทีมงานไปด้วยในการพิจารณา แต่ว่าในรายการทะเลจืดองค์หน้าตักห้านิ้ว แต่พอดีว่าตัวอย่างไม่ได้เอามานะครับ จะมีอยู่สองรายการประจำการแล้ว ทำหล่อขึ้นมาได้ผ่านพิธีปลุกเสกทั้งหมด นะครับ น้ำหนักประมาณสี่กิโลครึ่ง เพราะว่าคนที่มาฟังเนี่ยได้ความรู้ไปด้วย อย่างน้อยๆเนี่ยคุณได้บอกลูกหลานว่าปัญหายาเสพติดเนี่ยมันเป็นปัญหา